สวัสดีครับ คนเลาะฮิม CHANNEL ครับ มื้อนี้มาไล่หนูพี่น้องกับพรานสายัณเนาะ โนนไผ่พี่น้อง น้ำขึ้นอ้อมโนนพี่น้องเอ้ย พุ้น อันนั้นเพิ่นใส่เบ็ดนั่นนะ เฮือลำนั้นใส่เบ็ด มากับพรานสายัณสองคน พรานจันเพ็ญบ่ว่าง ก็เลยมากับหมูปิ้งกับนางเต่าเนาะ <laughs> มาไล่หนู คือบ่ ขี้กระเดือน อู้ คือสิหลายเนาะ ฮะ เอาหมาขึ้นไปก่อนพี่น้อง น่าจะอยู่ในไอ้กอไผ่เนาะ จังซี่ละ อยู่ในกอไผ่นี่ละ แหย่ฮังหนู ฮังหนูใหญ่ ฮังหนูพุกเนาะ เอ็ดนำกอไผ่เนาะ พรานสายัณกำลังสิแหย่ กำลังแหย่ เบิ่งดู
นั่นๆ ฮังหนึ่งเห็นบ่
มีโตบ่ โอ้ ทางเทิงหั่น
อมล่ม
นี่ดู โอ้ ดู ดู
โอ้ย ลงแล้ว
ลงน้ำเลย เฮ้ย เต่า เต่า เต่า
โอ้ย นี่ อยู่มาก็ได้บัดนี้
โอ้ ลอยไกลแท้แล้ว แต้มแรกพี่น้อง หมานแล้วมื้อนี้ ลอยลงน้ำกลางแก่งเลย หมานครับ ฮังหนูฮังที่สองพี่น้อง แต่ว่า
ออกแล้ว ออกแล้ว
โตมันน่ะจักไปไส
ออกแล้ว ออกแล้วเฮ้ย ออกก่อนเฮาแล้วมัน
กำลังหาอยู่ <laughs> กอไม้ กอไผ่เนาะ กอไผ่ หนูเข้าฮูพี่น้อง หนูเข้าฮูได้หายดอก โอ้ ได้กรอกน้ำลัดแรงเลยบาดนี้ นี่
หมอ หนูสิขึ้นมา
ลองฮูไปเลยติ โอ้ แม่นบ่เนาะ
เฮ้ย ท่านโดนใส่หมอหาหนูหมอกโลดนี่ บ่โดนหมอคันเดียวนี่หั่น ปัญหามันเฮาบ่มีซ่อมนี่นะ
ไผบุกๆ เลยหมอ โอ้ ยังหมอยัง
ยังก็ยากอยู่ เข้าเพื่อน คันลักษณะนี้ ออกไปมา แต่มันมีหูดองข้างใต้ มีซ่อมมัน โอ้ย เจ็บ คนส่ำใดเดี๋ยวนี้ ฮะดิ
หนูบ่ เออ
ได้บ่ ได้อยู่บ่
ได้อยู่ พอได้กินอยู่
อ๋อ
มันเข้านี่ออก
เข้านี่เลย แต่ว่าหนูเคลื่อนมาเลยนี่ หนูเคลื่อน เอาจังใดมันแบบทั่งเลยบ่วะ มันแปลก มันสภาพเก่านี่ มันบ่เคลื่อนบ่หยังเลยวะ
ไผบุกๆ ไปเต็ก ลงอีก เอาลงอีก
โอ้ย หนูเฮ้ย กูบ่เห็นหนูติงมาจักเทื่อนี่ ตึงๆ มันบ่มี มันบ่กล้า ยังบ่ออกเนาะ เบิ่ง เบิ่ง แม่นๆ ๆ
ขึ้นมาแล้วบ่
กำลังดึกๆ แต่มันหมุนขึ้นมาแล้วหนูนี่ บ่แน่ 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 หมู ขับหูบ่แม่นอีหลีเด้หมู บุกออกมาโยบเลย โยบบักอย่างใหญ่เลยบาดนี้ เห็นบ่เฮ้ย
อืม
มันสิไปทางใดเนาะบาดนี้ โอ้ โยบบักอย่างใหญ่เลย ว่ามันบักเกิดกินน้ำ มันรุ่นได้ หูลม เพื่อนหูลม
เอาน้ำลงไปอีก
น้ำลงไป โอ้ย มันจะบ่ตายครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นั่น
กูเบิ่งก่อน กูเบิ่งสภาพมันก่อน
ไหน
จะมันแบบใดนี่ กูบ่กล้าจก
เดี๋ยวมันขดกุดๆ อยู่ดิสะ
กูบ่กล้าจก มันบ่ถึงมันเลย น้ำลงมาอีกเพื่อน
โอ้
ตีไม่เกิดกูเลย
เอาดิ
อย่าตี อย่าตี กูจะปล่อยมัน เฮ้ย เอามาเอา เดี๋ยว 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 กูสไลด์ไปก่อน
<laughs> มันถือปากมาได้
นี่ทางบ้านนี่ดิ หมาบอกเฮ้ย
เฮ้ย
กำ
พูดยังนี่
ขุดหนู
อ๋อ
หมูปีกออก
โอ้ กำละ
กำแล้ว
ได้ตัวแล้วมื้อนี้
โอ้ย ได้สองตัวนี่เลยนี่
เลยเนาะ
ได้ตัว